คุณวัชลีชัยนรงค์ตัวแทนแบรนด์วิ้งไวท์เข้ารับรางวัล THE MASTERPIECE Business of Skincare ในงาน Thailand Health and Beauty Award 2022 ถือเป็นการจัดงานมอบรางวัลที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ สมกับเป็นงานรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามระดับประเทศ กับงาน Thailand Health and Beauty Award 2022 ที่จัดโดยทีมผู้ผลิตรายการ อายุน้อยร้อยล้าน และบริษัทวินวิน PR พลัสจำกัด Organize and Agency แนวหน้าของเมืองไทย จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งหนึ่งในนักธุรกิจที่ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในประเภท The MASTERPIECE Business ในสาขา The MASTERPIECE Business of Skincare คือแบรนด์วิ้งไวท์โดยคุณวัชลีชัยนรงค์ตัวแทนเป็นผู้เข้ารับรางวัลดังกล่าว ณ โรงแรมวอลดอร์ฟแอสทอเรียกรุงเทพค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อส้มค่ะ เป็นตัวแทนจากแบรนด์วิงไวท์ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนตัวแทนจำหน่ายทุกคนค่ะ ที่รางวัลนี้เนี่ยคือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ แล้วทางเราก็ติดตามรายการอายุน้อยร้อยล้านมาอยู่แล้วค่ะ เป็นรายการที่เหมือนเป็นแรงบันดาลใจ สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา แล้ววันนี้ก็คือได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว ในฐานะที่ส้มเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วเราเนี่ยให้เสียงตอบรับจากลูกค้า เป็นเสียงตอบรับเองว่าสินค้าของเราอ่ะมันดีจริง เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงเราอยู่ไม่ได้ถึง 11 ปีค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเราเองเราเป็นคนขายอย่างตัวส้มส้มก็ใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ามาขายอยู่แล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยเขาเหมือน feedback เขาดี ตัวเราเองก็รู้สึกว่าสินค้าของเราอ่ะมันไปต่อได้ แล้วคือเหมือนมันเป็นสินค้าเหมือนเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์สีขาว เป็นแบรนด์ที่ปลอดภัย แล้วก็ได้รับมาตรฐานการผลิตค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อมาได้ที่แฟนเพจนะคะ Wink White Thailand ค่ะ